มาครับพี่น้อง วันนี้ผมสิมาโกยหัวมันสำปะหลังให้เบิ่งครับ สายพันธุ์แขกดำนะครับ อายุแปดเดือน มาเบิ่งกันว่าสิมีหัวบ่เพราะว่าตอนนี้ราคากำลังดีเลย เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ไปลุ้นจักหน่อยก่อนสิมีบ่น้อ โอ้ดินแข็งครับ ดินแข็งมากอ่ะ โอ้หัวก็ใหญ่ไปได้ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง โกยแล้วครับ อันนี้ก็โกยได้แค่ น้อยเดียวครับ ดินแข็งมากเลย อันนี้ก็ เป็นลักษณะหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์แขกดำนะครับ อายุแปดเดือนครับพี่น้อง เบิ่งขนาดหัวก็ โอเคอยู่วะครับ ก็ได้อยู่เนาะ ก็บ่ถือว่าใหญ่ไปไหนนะครับ อายุแปดเดือน ว่าไปแล้วก็ขายได้อยู่ครับ พอขายได้แล้ว อันนี้โกยได้ฟังเดียวได้อยู่จากหัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหัว เห็นปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เห็นอยู่หกหัวครับฟังนี่ ฟังพุ่นยังไม่ได้โกย กะสิมีหัวอยู่กับฟังพุ่น นี่ครับมันแปดเดือน ก็ถือว่าได้อยู่นะผมว่า กับมันราคาตอนนี้เกือบสี่บาทนะครับพี่น้อง น่ารุ่นอยู่ครับราคานี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพามาเบิ่งหัวมันครับพี่น้อง สวัสดีครับ